เอาละครับกล่าวสู่ช่วงหน้าหน้าดีของผมในการ ncrazy tv วันนี้ก็อยู่ในเกม RV ว่านะวันนี้ก็อยู่กันในกล่องสุ่ม Ultimate นะ ก็100กล่องผมจัดมานะผมเปิดไป3กล่องแล้วผมได้คิวเลนมานะ เดี๋ยวผมให้ดู skin นะ ตอนนี้ผมก็เลยมาอัดดีกว่าคือเลยคิดได้เรามาสุ่มแบบนี้แล้วก็มาอัดดีกว่า คิวเลนอยู่ไหนเอ่ยเพิ่งได้อันนี้คิวเลนเพิ่งได้มาสดๆใหม่ๆนะครับสำหรับตัวละครของ คิวเลนนะ ไม่ใช่ตัวละครสิเป็น skin ของคิวเลนนะ ร่าง ultimate นะผมเปิดมา3กล่องได้เลย โอ้ถือว่าเป็นบุญตามากนะโอเคเรามาเปิดกันต่อดีกว่านะ โอเค เขียนครับ กล่องต่อมาเลยฮะ <laughs> ไม่ใช่กล่องนี่หว่า <laughs> กดผิด sorry โอเคนะ94 กล่องที่เหลือนะครับเปิดทีละกล่องเลยฮะยาวๆ ไม่บาน ไม่ได้ไม่ได้ กล่องต่อมาฮะยาวๆครับคลิปนี้ยาวๆ มาลุ้นไปกับผมกันเถอะ <laughs> มาเถอะ20 เพชร เอาวะ เหลือเยอะ ต้องได้ละหมดตัว2 อาทิตย์2 อาทิตย์ มา ลีเลน่า ลีเลน่า มาครับยาวๆลีเลน่า ลีเลน่า <laughs> ตัวอะไรก็ได้เยอะมาเถอะต้องวันนี้เนี่ย โอ้แย่จัง เพื่อนอย่ามาขัดบุญข้า มา ยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะ100 กล่องอ่ะ <laughs> มา ใช้วิธี อมิตรคุต พลังปาน <laughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้โห เล่นของแล้วตอนนี้ <laughs> มา อ้อแย่ ตัวเปิดบ้านโนน <laughs> คนเชิญมา ไม่ อย่ามาขัดดวงฉัน โอ้ ฮะ อามิตาพุทธอามิตาพุทธอามิตาพุทธ เอาเป็นว่าผมเปิดอีก8กล่องแล้วนะ <laughs> โอเค อามิตาพุทธ อ๋อไม่มา อ่ะ ถ้ามากล่องนี้ ตัวเหี้ยอะไรก็ได้ผม stream เกมเลยวันเสาร์ สบายเลยโอ้ยเชี่ยเอ้ย ขัดบุญจังเลย โอ้ รอดตัวไป <laughs> โอ้แย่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 ละโอ้ใครโทรมา โอ้ เพื่อนโทรมานะ ตอบเพื่อนกัน โอเคฮะคุณผู้ชม 8-6 กล่องสุดท้าย ยาวๆไป ก่อนจะปิดคลิปนะคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะผมไม่ได้ทำอะไรได้อะไรหรอก มา อามิตรพุทธ มา อ้อ ยาวไป <laughs> อีก3กล่อง ดวงวันนี้อาจจะหมดแล้วก็ได้ค่อยใช้ดวงพรุ่งนี้ <laughs> เฮ้ยค้างแบบนี้โอ้ไม่ใช่ <laughs> ค้างแบบนี้ มาเถอะ ลิเลน่า โอ้โห กล่องสุดท้ายนะก่อนปิดคลิป โอ้ <laughs> มันเด้งขึ้นมาตรงนี้แหละกวนตีนจัด อุ๊บมาขออีกกล่องนึงเพื่อคุณผู้ชม ไม่อีกกล่องนึงก็ได้อีก5กล่องอะผมให้อีก4กล่อง มา เดี๋ยวผมจะมาอัดต่อ สำหรับพรุ่งนี้ พอดีเป็นช่วงกูไม่มีคลิปจะลงพอดี จัดไปโอมลุกกุยโอมลุกกุยโอมลุกกุย อีก2กล่อง โอมจงมาโอ้โหเยี่ยมาเลย <laughs> เห็นชัดเจนเลยมาจริงๆ กล่องสุดท้ายโอ้เห็นละชัดเจนเลยไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปได้แล้ว อันนี้ผมเติมไป300สำหรับก็ถือว่าคุ้มนะ300แรกกับได้สกิน 1,200 มา1ตัวละ แต่ว่านี้ในนี้ผมคิดว่ามีครบทุกตัวจริงคุณผู้ชม ตอนนี้มีครบทุกตัวแน่นอน 1,000,000%เพราะว่าผม ซื้อมาทีเดียว100กล่อง โอเคครับสำหรับคลิปหน้า เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมสุ่มต่อเดี๋ยวผมมาสุ่มต่อให้ดูเนาะ โอเคหลังจากลงคลิปนี้อันนี้คลิปนี้ไม่มีเหี้ยอะไรตัดต่อหรอก แบบลงคลิปแบบโง่ๆไปเลย แล้วก็ตัดอีกแบบโง่ๆไปเลยโอเคครับไม่มีการตัดต่อเชี่ยอะไรทั้งสิ้น สรุปว่ามาคลิปแล้วเปิดไปเมื่อกี้ เป็น100กล่องเลย เกือบ100ไม่เกือบ 30-40กล่องไม่ได้โอเค บ๊ายบายครับคุณผู้ชม